วัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวรถนะครับ ไปดูกันเลยครับ
110บ่
110i ครับ
อ้าว
ตัว 2,000เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ
แหละ แรกก็แรก อิหยัง
แรกนะครับแล้วก็มาดูโลดีกว่าครับ ถ้าล้างออกมันก็จะสวยนะครับ
โลไปของอิหยัง
ยี่ห้อสกอร์เปียนครับ
โอเค
ตัวนี้ก็จะ550นะครับ
ดุมอ่ะ
ดุมก็ดุมเดิมครับไม่ได้สีโซ่เดิมครับแต่โหลดครับ
โชค
แล้วก็ปั๊มนะครับเป็น ปั๊มเมาส์นะครับราคา
ปั๊มนิชิน
900มิชินครับ
อร่อยปะ
900ครับกับขาจับแล้วก็สายแต่สายมันใช้ไม่ได้
เฮ้ยยังอยู่ข้างในอ่ะ
นะครับอ๋อครับกองเลดครับ กองเลดสั้นนะครับ
จักบาท
ตัวนี้200นะครับเป็นงาน อดิเรกแท้เลยนะครับ
อ้าว
แล้วก็อาร์มครับ มาดูชุดล่างกันนะครับ
อ้าว อย่าเพิ่ง
อาร์ม
เบิ่งบีก่อน
เบรกก็จะเป็นเบรกแบบนี้ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเบรกอะไร แล้วก็อาร์มเป็นของ
อ้าว อามไปเบิ่งข้างพุ่น
ไนท์18บวกนะครับ ตัวนี้ก็
ไนวินเนอร์
1,500นะครับ1,500
สเตอร์อีหยังไง
สเตอร์
28
โอซากิ
น่าจะ
28บ่ เท่าใด
28โอซากิ
3
28ของโอซากิ
28นะครับแล้วก็สเตอร์หน้า14นะครับ15นะครับ15
อันนี้ล่ะนี่
ไหลไป
ไหลปลายนะครับโซ่420ครับ
โอซากิเนี่ย
นี่
โอซากินะครับ
ตก
โซ่เดิมนะครับแต่ใส่ข้อโหลดแล้วนะครับ
นี่
แล้วก็ ไอ ขาตั้งนะครับ เลสนะครับ แล้วก็มาดูเบาะกันเลยนะครับ เบาะ
บอกอีก
เอกนะครับปาดเราเองครับ
มาจากร้านช่างหอมมือ
ปาดจากร้านสั่งหอมนะครับ อยู่อำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับ
มีหมกอะไรไหมครับมีหมกอะไรไหมครับ เปิดใต้เบาะดิ มีหมกไหมครับ
มีอะไร
นี่เป็นสติกเกอร์ของเต้าหู้แปดริ้วนะครับ
ใส่ลงแคมครับตอนนี้53ครับลงแคม ไม่มี มีน้ำยาเคลือบเงาก็ไขควง
นะครับดูถังน้ำมันนะครับ อันนี้เคลือบ เหล็กอย่างดีนะครับ อันนี้เป็นไฟแต่งนะครับ ให้เปิดไฟ
ไฟลีนะครับ
อันนี้มีน็อตทองด้วยนะครับ เนี่ย
ตัวเดียว
ทั้งคันมีตัวเดียวครับ
30 บาท กับน็อตไทเทครับยึด
ครับ
ตัวอาร์ม นี่ครับแล้วก็มาดูไฟ
นี่ครับรถคันนี้ไม่ปกตินะครับ
ดูครับ
เพราะว่า46นั้นขึ้นบนนะ
ดูไฟสองข้างครับกระพริบสองข้างทำเองครับเพิ่งทำเสร็จ
ครับ
เนี่ย เต้าหู้แปดริ้วนะครับคันนี้ ลงแคมนะครับ
ใครที่สนใจจะแข่งก็มาได้นะครับ พี่กัดดูไซพี่กัด
ถนนซอดป่าละออกไปบ้านลุงนะครับ
สลัดน้ำสาว
สลาดสาว